เฮ้ย
หยุด เอาเอาขึ้นมาตั้งใหม่
เอาอะไรคืออะไรคือตั้ง
เอาตัวมือเอาขึ้นมาตั้งใหม่ไง
กูไม่ได้ล้มไปไหนเลย
แล้วไม่หวัดดีเลยเหี้ย
เหมือนเหมือนเจนิเซลอ่ะ
สวัสดีครับผม
น้ำวันเรายิ่งเหมือนไอ้เปิดทุกวัน
นี่คือรายการหัวลา
มาอีกที
อย่าเป็นนักบอลเหรอฮะนักบอลมันไอ้นี่ฟันศอกปากแตกด้วย
ปากเวอะเลยเหี้ย
อย่าไม่ได้นักตั้งใจนักกีฬาเหี้ย
เออทำเขาทำไมวะแค่สกัดขาหน่อยเดียวเอง
ใช่
เหี้ยเดินไปฟันศอกเฉยเลย
ถ้าต่อยยังโอเคนี่ฟันศอกอ่ะ
ไวเหลือเกิน
ข่าวไวจริงๆเลย
อ้าวโอเค วันนี้ผมตามชื่อคลิปเลยเราจะมาทำสมองหมูใครกินสมองหมูบ้างทุกมือเพราะอะไรถึงไม่กินกัน
ก็ไอ้เหี้ยเนี่ยพากิน
ใช่ไม่มันเป็นคนไม่มีสมองไง
ไอ้พวกสมองน้อย
มึงเอามาโยงได้ไงวะ
ว่ากูโง่ว่ากัน
ไอ้เหี้ย
เอาไม่เคยได้ยินแต่ว่าประโยคกับอ่าเขาเรียกว่าสำนวนไทย
อะไร
สมองหมูปัญญาควาย
เออ
สมองหมาปัญญาควาย
ช็อตช็อต
แม่งเก่งช็อตเก่งรอช็อตเลยไอ้เหี้ย
อ้าววันนี้ทำสมองหมูผงกะหรี่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะรสชาติเป็นยังไงอันนี้เป็นรูปสมองจริง
เออสมอง
อุ้ย
อุ้ยเป็นเส้นเลือดเลย
มันเป็นเส้นเลือดเลย
เรื่องเลยเหรอ
คือคืออะไรวะ
สมองเราก็จะมีสองซีกแต่อีกซีกหนึ่งเป็นเป็นเหลวไปแล้วอันนี้อีกซีกหนึ่ง
อันนี้คือซีกฝั่งใช้ความคิดหรือฝั่งอะไรนะ
ฝั่งจินตนาการ
อ๋อฝั่งจินตนาการ
ถูกต้องจะมีเต้นอยู่ดึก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 
เฮียฉลาดว่ะ
ใช่
หมูฉลาด
เดี๋ยวเราเรากินเห็ดไปปุ๊บจะมีสมองซีกนี้ทำให้จินตนาการสูงกว่านี้อีกเยอะเลย
อ๋อไอ้เหี้ยเห็ดเมาเดียวนั้นไอ้สัส
โอ้ยไม่กูแดกเกือบตายแล้วนะ
กูยัด
ทริปไปทริปไปทริปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยล้างมือ
ขอให้รักกันนานๆนะ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ
การอยู่
มีรถเก่งจังวะ
อะไรอะ
อะไรอะ
เหนื่อยใจกับมัน
อ๋อ
สมองหมูผงกะหรี่มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างรสชาติสมองไม่รู้ว่าเหมือนจะเหมือนหมูหรือธรรมดาหรือเปล่าหรือออกเป็นยังไงเริ่มไงก่อน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนถามถามคนเคยกินก่อนรสชาติเป็นไง
มัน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 
ไม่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 กินมันไปเลย
สามมันเลยเออ
มันเหมือนไอ้นี่เหมือนไส้ในไส้อะ
แล้วไม่ไม่กินไส้อ่ะ
เออไม่กินลูกตัวเองก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่กินลูกมึงอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไส้ในไส้ไง
ลูกในไส้
เหี้ย
กูเครียดว่ะเดี๋ยวกลับไปคิดก่อนทำไมกูไม่กินมันวะ
มาอยากรู้กันว่าสมองเป็นยังไงนะครับผมเขาบอกว่ากินแล้วดีด้วยเป็นส่วนที่ดีด้วย
อันนี้คือส่วนที่ดีสุด
เออ
ถ้าดีแล้วทำไมคนขายไม่เก็บไว้กินเองอ่ะ
นะ
เออเอามาขายให้พวกกูไหม
แล้วบีทไว้ดีๆไหมทำไม ดีไหม
ดีเลยบอกต่อ
อันนี้เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันดีเลยบอกต่อไง ไอ้สัตว์
เออ skill ป้องกันตัว
มาเอาขึ้นเอาขึ้นรูปไหมไม่ต้องขึ้นรูปนะทำไปเลยดีกว่า
อ่า
อ่าทำผัดไปเลย
เพราะมันเละไปแล้วหมดแล้วเนี่ย
หั่นสักสี่
ให้คนเข้าใจแหละว่ามันคือสมองจริงๆ
โอเค
อยากรู้กัน
อ่ะงั้นตะบอลหั่น
หั่นหั่นสมองหั่นสมอง
สักสักสี่สี่สี่ชิ้น
แล้วก็ตำกระเทียม
หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเหรอป้อง
อ่าตั้งวัน
เออชิ้นใหญ่ไปเลย
เออประมาณชิ้นใหญ่ไปเลย
จะได้คงรูปเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
อ่าไอ้เดี๋ยวตำกระเทียม
อ่าโอเค
มึงเชื่อไหมสมัยก่อนนะมีเว็บนะเขามันชื่อเว็บว่าเว็บจับฉ่ายเอาไว้ดูคลิป
เออ
โอ้เขาผสมไปเลยเว้ย
ก่อนก่อน YouTube อ่ะ
ใช่เก่ามาก
แล้วกูก็ดูอ่ะคนแม่งแดกสมองลิงอ่ะมันจับลิงเป็นตัวตัวแล้วก็เอาเอามีดอันเนี้ยตีหัวตีหัวแล้วก็
รสชาติเป็นไงวะสมองลิง
ไอ้คลิปเปรี้ยวๆกูไม่ได้อยู่ไหนกูไม่รู้อะไร
เอาไม่กินมะนาววะ
ไม่ถามว่ากูรู้ได้ไงวะ กูดูคลิปกูไม่ได้กินเอง บ้าไปแล้วอ่าเดี๋ยวจะหั่นสมองนะครับเขาบอกว่าคนเรายิ่งสมองฉลาดเนี่ยยิ่งรอยระขดยิ่งเยอะ
เออเออ ใช่
อืมรอยยัก
นะเออเราอยากยิ่งยิ่งเยอะ
อืมอย่างสมองคนเราอย่างเงี้ยตอนเนี้ยใช้อยู่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ เขาว่าอย่างนั้นแต่จริงแล้วนะกูไปอ่านมาแล้วมันก็มีข้อเท็จจริงมากนั้นอีกคือ
อ่า
อ่า
สมองเราเนี่ยใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่แหละไม่มีมาแบ่งเป็นสิบเปอร์เซ็นต์หรืออย่างนี้หรอก
อ่า
อ้าวเราโกหกเลยเนี่ย
ใช่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไปหาความรู้เพิ่มมันจะใช้ได้เยอะขึ้น
อ่า
อ้าวเอาไง
อ่ะนี่เดี๋ยวผสมน้ำไว้ผสมตามที่เขาบอกไข่ไก่สองฟอง
อ่าไข่ไก่
โอเค
ไม่ใช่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 น้ำนี้
เขาบอกผสมน้ำไว้
ไข่ไก่สองฟอง
ไข่ ผสมน้ำปรุง
ตะบอลขอดูมือเดียวดิ
ทำไม่เป็น
ไม่ใช่ขอดูมือเฉยจะดูมือเดียวดิ
อ๋อเออ ท่านที่เกิดวันนี้อะไรอย่างงี้
ดี ดีอะดีดิเออ ค่อยมี ในการใช้ชีวิตขึ้นมาหน่อย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้นี่หว่า
เออทำได้ไม่ทำวะ
เออ
เยอะเปล่าเอาอีกสักฟองไหมอีกสักฟองไหม
อ่ะอีกสักฟองหนึ่งอ่ะอีกสักฟองหนึ่งอ่ะ
ใครก็ได้ทักไอ้อามหน่อย มันเต้นอยู่เมื่อกี้นะ
เฮ้ย
อืม หยุดเอาเอาขึ้นมาตั้งใหม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนี่
ต่อไป
เอาอะไรขึ้นมาตั้งวะ
เลยวะ
เอาอะไรขึ้นอะไรขึ้นมาตั้ง
เอาตัวมือขึ้นมาตั้งใหม่ไง
กูไม่ได้ล้มไปไหนเลย
เอาก็เหมือนไอ้นี่ไงเขายิงยิงปืนยางไงล้มแล้วก็เต้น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 แต่แล้วขึ้นมาตั้งใหม่ก็หาย
จริง ไม่ใช่ลิง
พออะไรสัตว์
มุกนี้ไม่โคตรฮาแล้วครับ นี่ผสมกับนมคาร์เนชั่น
ไป นมคาร์เนชั่นครับพอบอลแล้วเกิดเป็นนมแมนชั่นเป็นไงนะ
อ่า นมแมนชั่นก็ต้องไปเช่าอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ในนี้เขาบอกว่า
แล้วก็ต้อง เตรียมที่นงที่นอนที่หลับที่นอนไปเองเพราะว่าที่ทางหอเขาไม่มีให้
อ้าวนี่มุกกับมุกเลยมุกเดิมเหรอ กลับมาขยี้มุกเดิมเว้ยขยี้ขยี้ขยี้เข้าไป คุณนึกว่าจะเปลี่ยนมุกแล้วไอ้เหี้ย
ขยี้จนมุกขาวหมดแล้ว
ขยี้ เขาชอบไงเขาเลยชอบเขาแมนชั่นอยู่ ได้ได้นานๆออกออกออกมาทีคำนี้แมนแมนชั่น
แล้วก็
ได้เล่นที
ใส่ผงกะหรี่เล็กน้อย
อ่าผงกะหรี่ผงกะหรี่นี่ทำมาจากโพไซดอนไหม
โอเค ไม่ใช่ น้ำมันขายบริการถ้าเกิดมาจากผมต้องเรียกว่าผมขายบริการ
อ๋อ
เออ
เออ
อันนี้ใส่อะไรบ้างนะเนี่ย
ใส่
น้ำปลาน้ำมันหอย
เออ
ปรุงรสก็คือปรุงปรุงผงกะหรี่ไปก่อน
อ่า
บางร้านนะใส่ผงกะหรี่เยอะไข่น้อย
เออ
เรากินไปแต่ผงกะหรี่ผงกะหรี่ฉุนอีกฮาชิวปุ๊บ อ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นผักไว้ด้วยเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยตั้งกระทะผัดกระเทียมไม่หอมเนี่ยแล้วเขาบอกให้ใส่หอมใหญ่หั่นหอมใหญ่ด้วย
เออถึงว่าเขาทำมาเร็วนะภาษาร้านค้าอย่างเงี้ย
เออ
บอกป้าผมเลยแป๊บเดียวได้แดกแล้วก็นึกว่าจะนานไงนะกูดูมาเชฟมาแต่ทำแต่ละเมนูเนี่ยชั่วโมงหนึ่งอะ
อืม
ทำแต่ถ้าเกิดเปิดร้านขายใครจะใครใครจะรอคุณ
ใช่
นี่มึง
ต้องจับเวลา
มึงโกรธอะไรแทนแทนเชฟเขาเนี่ย
ก็หมายถึงไงสมมติเราไปตึกประโยคเงี้ยร้านค้าที่มันดังๆอ่ะ
อืม
มีว่าหนึ่งชั่วโมงครับโอ้โหหนึ่งชั่วโมงมึงรอเอา
รอรอ
ไปร้านอื่นแล้ว
โวยโวยแล้วชั่วโมงเนี้ย
เออ หิวไอ้เหี้ย
แล้วแม่ก็ทำเสร็จกันพอดีเลย
เออ
หมดเวลาครับยกมือ
เออทุกครั้งจะคือจะต้อง ภายในหนึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะๆเลยนะไม่มีใครทำเกินเลย
ใช่คุณต้องมา ขัดใจอ่ะสมมติเป็นเรานะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
อ่า
เออ
อ่า
สมมติเราเสร็จตั้งแต่สิบห้าทีแล้วเราต้องหาอะไรทำก่อนอ่ะ
อ่า เออ
ก็เลยพูดแบบว่าหมดเวลาครับ
ทำเป็นยุ่งทำเป็นยุ่ง ทำเป็นยุ่งเลย
ต้องหาอะไรทำ
ดูสมองนี่เหมือนเขากระโดดตึกมานะ
ได้ข่าวว่าบิ๊กร้องเพลงเป็นอยู่นี่ฮะ
เฮ้ยใช่ใช่ได้ข่าวมาได้ข่าวมาฟังอยู่ฟังอยู่
โอ้พอร้องได้บ้าง
เฮ้ย
โอละหนอ my love
ร้องไง
โอโอละนอน้องรอดีดีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องใช้
อ่ะ
เดี๋ยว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 
เวลาช้าก่อน
มันคุยกับไอ้นี่มันให้ไอ้นี่ร้อง
อยากลองทำไมไม่ยอมร้องไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
อยากลอง
สมบอลที่เป็นอย่างนี้เวลาไปเที่ยวไหนก็เถอะสมบอลร้องเพลงนี่เอาเอายื่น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 ไมค์ให้ใช่ไหม
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แมวไม่เอา
ไม่เอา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 เพลงเดียวนั่นแหละ ยาวไป
ไม่เห็นเพื่อนชอบไงก็เลย
วันนั้น วันนั้น วันนั้นพ่อเจี๊ยบแกล้ง
เออ
ปิดเพลงตะโกนใส่ไมค์พ่อปิดเพลงผมทำไม ไอ้เหี้ยโวยวายเลยอ่ะ
เออไม่ชอบเริ่มต้นแต่จะลังคองได้ยาวๆ
ชอบให้กูร้องเพลงพี่ป้างไง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรกูก็ไม่เคยไปร้องให้ใครฟังนะเพลงพี่ป้างอ่ะ
แล้วส่วนนี้เราจะใช้ไหมเนี่ย
เงียบหมดเลย ไม่ไม่ใช่หรอกมันเละ
ไม่ใช่เหรอ
มันเละมันเละ
ก็เอาแบบก้อนๆนะ
อืม
ที่มันขึ้นรูปได้เพราะมันเป็นน้ำแข็ง
ใช่ ปกติแล้วสมองคือจะเละๆอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้แต่ถ้าเขาผ่าออกมาเคยดูบ้างในคลิปอะผ่าออกมาปุ๊บก็ยังเป็นก้อนๆเลยนะ
อันนั้นมันมาสดไงอันนี้เราซื้อเราซื้อแบบไม่สดแล้วไงเราผ่อนเอา
เออ
นี่จะจะจุดไฟ
น้อง
น้องรอดีดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำแล้วนะไอ้สัตว์
เอาเลย
เลยลง
อ่าใส่อะไร
หั่นผักหั่นอะไรไปด้วยยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใส่น้ำมันเลย
ใส่อะไรก่อนไม่รู้เรื่อง
ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเดี๋ยวผัดกระเทียมก่อน
กระเทียมอยู่ไหนอ่ะกระเทียมอยู่นี่
เทียมอยู่นี่ขอซ้อนหน่อยซ้อน
ถ้าไม่ใช้น้ำมันเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมพี่
ช้อนหน่อย
สบอนใช้อะไรดี
ฮะ
ถ้าไม่ใช้น้ำมันอะ
นะน้ำหอมมั้งไอ้เหี้ย
น้ำหอม
ใส่น้ำหอมแทน
ไอ้เหี้ย
ดีออ่ะใส่เข้าไป
เอออยากใช้ก็ไอ้เหี้ยใช้น้ำหอมเอา
ไอ้เหี้ยพวกนี้ก็คุยไปเรื่อยไม่ทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนขำ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็รอทำไอ้ทักไอ้คนนู้นคนนี้ทำมั่ง
สนุกอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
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 ดึง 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 ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำคำเฮ้ย
เฮ้ยลำพัง
ลำพังไง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ฟื้นใกล้ตาย
จะดูจะ ไก่ตาย จะจะทำไหมอ่ะหรือพวกมึงไปเล่นมุกกันเดี๋ยวกูทำไม่เสร็จแล้วรอมาแดกกันนะไอ้เหี้ย
กูรอมาป้าเบียอยู่เนี่ย
เอาเลยลงเลยกระเทียม
กระเทียมลงแล้วนะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
อ่าใส่กระเทียมลงไปแล้ว
เอากระเทียมใส่ลงไปกระเทียมเนี่ยไม่ต้องละเอียดมากไม่ต้องซอยให้มันละเอียดมากเอาแบบหยาบๆพอนะครับผม
อืม
หอมใหญ่ต่อ
หยาบๆก็ หยาบๆแบบไหน
อ้าว สวัสดีครับพี่
อันนั้นมันพูดเพราะ
อ่า
ต้องหยาบๆดิสัตว์
หยาบๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็ไม่ร้องด้วย เขาตบให้สามรอบแล้วมันก็ไม่ร้องแล้วมันก็
เต้นอย่างเดียว
เฮ้ยเดียว
กูใส่หอมใหญ่แล้วนะ
ใส่กระเทียมใส่หอมใหญ่น้ำมันกองคอให้มันพอเดือดนะครับผมสมองหมูนี่สุดท้ายเลยไหม
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผงกะหรี่ก่อนแล้วก็ใส่สมองหมู
เฮ้ยสมองหมูเวลาสุกแล้วจะเป็นจะเป็นสีอะไรอย่างกุ้งสุกแล้วเป็นสีอะไร
สีแหบ
เออสีแหบ
ร้อนเลย
แสบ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 เออ แล้วไปถูไปถูที่อะไรมาไอ้สัส
ถูอะไรเฮ้ย สีอะไร
อันนี้เหรอไม่รู้
สีดูหุ้ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาเอาดิมีสีอะไรอีก
อ้าว
สีเหย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่กูใส่อย่างนี้ได้ป่ะ
แต่กูรู้นะว่ามันสุกแล้วมันจะกลายเป็นสีเหี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ย เข็ดฟันเลย
เฮ้ยสีฮุกสีฮุก
สีฮุกอ๋อสีฮุก
โอ้ยมันมันอาจจะไม่ใช่พี่อาจจะ
เหม็นเหมือนสมองหมูเลยนะ
ไม่เหม็น
อ๋อไม่เหม็น
สมองหมูไม่เหม็น
สบอนใส่สมองเลย
ไปใส่สมองเท่เสมอ
ใส่เสมอสมัย
เสมอเท่สมัย
ใส่สมองเท่เสมอ
ใส่สุกพุทธ
มันเละจัด
เฮ้ยมีกระดูกไหมไม่มีไม่มีกระดูกสมองเหรอ
กะโหลกอ๋อมันกะโหลก
ไม่มี
สมอง
ไม่มี
สมองมันจะมีกระดูกได้ไงเล่า
เออว่ะที่มึงรู้นะว่ากระโหลกกระโหลกก็มีสมอง
โอ้ไอ้เหี้ย
นี่ปล่อยเวลาให้มันสมองสุก
อบอบให้มันสุก
มาดูเวลาสมองเนี่ยจะเป็นสีอะไรไม่เคยเห็นเหมือนกันจริงสาบานได้ให้ตายห่าเลยสาบานเอาว่าไหว้แล้วเอา ไหว้แล้วจริง
เชื่อไหมล่ะ
กูต้องเป็นคนพูดเชื่อไหมล่ะ ไม่ใช่กูพูด ไม่เคยเห็นสมองเขาเป็นสีอะไร
อยากร่วมด้วยไง
เอาใจใจกูจริง
จะถามไหมว่าเชื่อไหมล่ะ
ถามว่ามันสีอะไร มึงตอบสีมันก่อนถึงเราเชื่อเชื่อไหมล่ะ
มึงเชื่อไหมล่ะ
ไม่รู้อ้าวทิ้งเวลาไปสักห้าในสิบนาทีค่อยว่ากันใหม่นะโอเคเจอกันใหม่อีกห้าสิบนาทีครับผม มาโอเคผมหัวหมูเลยสมองหมูเริ่มมาสุกแล้ว
เออ
ยังแดงอยู่เลยว่ะ
เฮ้ยยังแดงอยู่เลยแต่ว่ารสเป็นสีนี้อยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวต้องใส่น้ำนั้นผัดอีกไง
เออมันเป็นสีของมันหรือเปล่าแต่น้ำปลาหยดไปหน่อยเพื่อปรุงรสนะครับ
เปล่าเล็กน้อย
พริกไทยหน่อยไหมไม่ต้องตอนสุดท้ายเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยตอนสุดท้ายเอา
อยากลงนี่แล้วเนี่ยลงลงสมัครสสสบอล
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยใส่น้ำนี่แล้วนะ
อ่า
ใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย
มาเลยเลย อุ้ยพอใส่ผงกะหรี่ไปก็กลายเป็นผงกะหรี่ทันที
เออไอ้เหี้ยแต่กูรู้สึกว่าเหมือนมันจะหายไปหมดแล้วไอ้เหี้ยมีเส้นผมเลย
ไม่ได้นะครับ
มันติดมากับสมองหมูไง
คุณ ถึง
โอ้คุณ
ถึงหมูจริงๆก็ไม่มีผม ให้มันแสกกลางมาแล้วไงไอ้เหี้ย
คุณนึกว่าเหมือนคน
ผมนึกไม่ออกเลยหมูผมเป็นไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยเบาไฟอยู่อ่ะอุ๊ด
แสกกลางไงแสกกลาง
แยกไม่ออกแล้วระหว่างไข่กับสมองอ่ะ
เออ ใช่แยกไม่ออกแล้ว
อุ้ยมีอยู่ชิ้นนึง
ให้สมองอยู่เป็นสมองอยู่
อ่านิดนึงนิดนึง
เบาเบาไฟเบาไฟหน่อยเบาหน่อย
เบาไฟหน่อยเบาไฟหน่อย
มันแห้งนะนะ
อืมเติมน้ำหน่อยเติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึง
เติมน้ำนิดนึง ผมก็เลยเนี่ยควรกินกับอะไรมากสุด
กินกับข้าวเออ งั้นจะเค็มไป
ใช่
ปูกุ้งปลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปูปู
เออ
ส่วนใหญ่ก็เมนูปูผัดผงกะหรี่
เพราะว่ามันมันเหมาะมันเหมาะสีส้ม
ว้าคลาสสิก
เออ
เออ
เหลืองส้มอยู่ด้วยกันแล้วแบบดูดูแมท
พอผัดรวมกันแล้วมันน่ากิน
โรยผักเขียวเลยไหมผักเขียวเลยไหม
ต้อง
เดี๋ยวเอาอบมันก่อนไหมให้มันสุกดีๆก่อน
เอาเด็
โอเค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 
อ่า
อันนี้กินได้จริงนะทุกคนสมองเขากินได้จริงๆนะ
อ่า
มีขายจริงมีสมองแบบย่างไหมสมองย่างก็มีนะสมองเสียบไม้ย่าง
จริงเหรอ
ไม่รู้
พูดอะไร พูดเหมือนมีอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่สมองนี่คือคำด่าของคนสุพรรณนะเว้ยเฮ้ย
ยังไงวะ
เออเออ
บาโลสมอง จริงเขาด่ากันอย่างนี้จริงสมอง
บาโล
ไม่ไม่ใช่ที่หนึ่งอะ
สมอง จะบ้าโล
บาโหลมันเป็นเพลงหรือเปล่า
สมอง เฮ้ยแต่เท่ดีนะด่าด่าสมอง
เออ สมอง
หมูละมนสมอง มันเป็นเบ้งสมองเลย
คือไม่
เอาทำเอาทำนองพอ
สมองเลย
คือไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดกันแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไอเป็นเดเบ้
แบ้สมอง
ไม่เอาทำนองของคนสุพรรณพอ
อ๋อ
ทำอะไรสมองอ่ะ
ก็คนใต้แล้ว
อันนี้คนใต้
เออ โอ้โอ้ลำน้องน้องรอดีดี
ไม่ร้องจริงเลยนะ
คือกันตรงนี้
ไม่ร้องเลยอ่ะ
ยังไงเขาก็ไม่ร้อง
ทำทำมา
ต้องให้ทุกคนร้องอ่ะ
มึงลืมเอากล่องที่อะไรมาด้วย
เออ
ในคอนี่กูเล่นไก่อะไอ้เหี้ย
ทุกคนคิดว่าได้ยังเนี่ย
ได้แล้วใส่ผักเลยได้
ได้ดิพี่ได้เลย
เออยัดแม่ได้ดูวะสัตว์งั้นกูใส่ผักกันนะยัดแม่
ได้เลยพี่
ครับ
เอาอะไร
อ่า
แต่แบบซอเบ
โอ้หกหมด
หก
ว่าแล้ว
ไม่ลงเลย
นี่ไม่เกี่ยวกูนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออปกติต้องไปที่อาร์มทำ
เออ
พริกไทยเลยพริกไทยเลยไหม
อ่าพริกไทยหน่อย
สเปรย์สเปรย์ด้วย
อันนี้คืออะไร
ไม่ต้องซอเบแล้วล่ะอ่า
เอ๊ะควัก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 เสร็จแล้ว
แล้วครับ
อุ้ย เหมือนปูเหมือนกันนะ
อุ้ยกลิ่นอย่างดีอ่ะ
อุ้ย
เฮียดี
ไข่ผัดผงกะหรี่
กินได้จริงๆ
จริง
ไม่มีสมองด้วย
นะ
สมอง
สมอง
บาลู
บาโรสมอง
สมอง
สมองบาโร
บาไปแล้ว
บาโร บาโรตัวเธอ
เราเอาเข้าบาโรกับสมองนี่มาแต่งเพลง
บาโรบาโรกาฟืดีลาปูเรปีลาโปสมอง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 
สมองสมองโอ้ยเพลงนี้ร้องง่ายป่ะสมองสมองสมอง
เออ ได้อยู่ได้อยู่
สุพรรณนะเพลงสุพรรณนะเนี่ย
เออตามร้านเหล้าอะนะ
เอาไปแต่งได้นะเราเปิดในผับเลย
ได้แล้วได้แล้วสุกแล้วเนี่ย
มาใส่จาน
ได้
อันนี้กินได้จริงนะทุกคนเดี๋ยวจะกินให้จริงๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ออกให้หน่อย
ไม่ทุกทีที่เราใช้ช่วยไอ้เหี้ยนะ
ไอ้ทุกๆทีกินไม่ได้
เราสัญญากับคนดูไปแล้วว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำแต่อาหารที่กินได้เท่านั้น
เออ
เย
เออ
เราจะไม่อ้วกเราจะไม่
้
ใช่
ทำอาหารที่เลอะเทอะแล้ว
เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของสังคมเพราะว่ามีคนด่าเราเยอะไงบอกพี่ทำโอ้โหคนกินข้าวจะดูพี่ไปด้วยมันดูไม่ได้เลย
นี่เหมือนร้านอาหารทำเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยก็มันคืออาหารนะวะไอ้เหี้ยมึงไปหาซื้ออะไรของของเฟอร์นิเจอร์เหรอ ฮะ ร้านอาหาร ยี่ได้ไปดูโฮมพี่ขอผัดผงกะหรี่จาน เขาทำให้มึงได้ไหมเอาส่งที่บ้านเลยไหมคะ ประกอบประกอบได้ไหมคะ
ประกอบผัดผงกะหรี่
ประกอบอะไรของกันเลย
ปิดไฟหน่อยอุด
ว้าว กินได้ง่ายๆเพราะว่าไม่เห็นเป็นรูปสมองแล้ว
ใช่หมูสับเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
มันมันมีบางส่วนที่เห็นอยู่เดี๋ยวเราค่อยเลือกกินเอาแล้วกันเนาะ
โอเคเราจะไปกินสมองกันเกิดมาไม่เคยกินเหมือนกันนะครับผมไปดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับไปดูสมองรสชาติเป็นยังไงกันเลย
สวัสดีไม่ใช่นะ
ไม่ใช่มันเปิดมานานแล้ว
มึงก็ไป
เออ
ถึงช้อนกินแล้วตอนกินแล้วชิมแล้ว
ฟังมึงฟัง
จนถึงปัดนี้ยังร้อง
มึงมึงก็แบบเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลากัน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มา มาดูกันเลยไหมว่าแม่งจะอร่อยจริงหรือเปล่า
อืม
ไม่เคยกินกันไม่สาบานได้
เรื่องอาวุธ
ไม่เคยกินสมองมาก่อนเลยถ้านึกภาพออกไปก็คือจะอ้วกแต่ถ้าเกิดเห็นอย่างนี้แล้วไม่อ้วกเขาบอกคิดว่าเป็นหมู
เลือกสมองนะอย่าเลือกไข่กันนะ
เนี่ยกำลังจะหาให้
ตักนี้ก็โดนสมองมันเละตักนี้ก็โดน
นี่นี่นี่อันนี้สมองแน่
ไม่ต้องเล็งเลย
นั่นแหละนั่นเลย
นี่นี่นี่อันนี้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 ด้วยอันนี้ด้วยเนี่ยอันนี้แอม
อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนขอแบบทีเดียว
หัวเหม็นว่ะอย่างเดียวเลยบอกเลยหนึ่งสองสามเชียด
กูชอบอ่ะไส้ในไส้อ่ะ
มันก็แบบมันร่วนๆไปกันหมดนะ
แยกไม่ออก
ใช่มันร่วนๆรวมรวมกับเนื้อไข่ไปด้วยอ่ะ
เหนียว โจ๊ก
ไม่ไม่ความรู้สึกเราไม่ได้เว้ยมันมันแค่รสสัมผัส
เออ
แค่ความรู้สึกแต่รสชาติอร่อย
อร่อย
มันเหมือนสลามอ่ะมันแบบมันยวบลงไปเลยมันแบบมันไม่มี texture ในการเคี้ยวอ่ะสามารถเอาหลอดมาดูดได้หลอดชายมุกอ่ะปูดปูดปูดพี่สมองแก้ว
ก็รสชาติรวมๆเหมือนก็ไข่อะไร
ใช่
มันก็เหมือนเหมือนกันอ่ะแต่แค่มันกว่านิดนึง
แต่เนี่ยพอเกลือปุ๊บมีขาวๆนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะขาวๆแตะจมูกเฉยๆมาก็ถือว่า
อืม
กูกูไม่ชอบอ่ะกูคนเดียวกูไม่ชอบ
กูไม่ชอบ
ให้กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆไม่ได้เอาเลยแค่ชิมมาได้
ไม่ไม่ชอบอันนี้เหรอ
ไม่ชอบมึงไง เหี้ยเดี๋ยวนี้เล่นเล่นหน้าเก่งนะไอ้สัตว์
ตลกกันได้คะแนนนี่คะแนน
ไม่ให้เลย
เต็มสิบอะให้สักเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ให้เลย
ก็กินได้มันก็กินได้
นิดนึง
ห้า
กูเอาเจ็ดไปเลยกูชอบ
กูศูนย์กูแบบหนึ่ง
กูสาม
สองพอสัมผัสไม่ได้วะพี่
เฮ้ย
ไม่เอาเลย
ไม่คิดจะบอกคะแนนเขาบ้างเลย
มึงจะพูดไหมเนี่ยเทปเนี่ย
มึงมึงอยู่แบบเปล่งเสียงออกมาสักนิดนึงได้ไหมมึงกลัวกล่องเสียงแตกอ่ะ
ให้หนึ่งจุดห้า
โอ้โห
ว้าวเลย
ไม่อร่อยขนาดเลยเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันกินกินไม่ดี
ไอ้มันที่มันไม่สดด้วยแหละมันเลยแบบไม่นี่
เออสมองไม่สดด้วย
ใช่
มันเลยคาวๆหน่อย
ถ้าสมองสดๆเป็นยังไงพี่
ก็จะแบบว่าไม่ต้องผ่อนไง ก็จ่ายเต็มไปเลย ถูกป่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันร้องนิดนึงเว้ยมันร้องนิดนึง
โอเคครับมันไม่ได้เรื่องหรอกครับไปดูที่อื่นดีกว่า
อร่อย
ทำอย่างอื่นดีกว่า
อร่อยมันอร่อยอยู่
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
รอเทปหน้าเราอะไรน่ากินน่ากินดีกว่าอันนี้บอกเลยว่ากูไม่เอาจริงแล้วแต่คนชอบก็ได้
แล้วแต่คนชอบ
แต่มึงไม่ชอบ
ไม่เอาไม่เอาไม่กินไม่ชอบกินสมอง
ต่อไปกินขี้มูกหมู
แค่ชื่อคลิปก็มีกดดูแล้ว ไอ้สัตว์เลื่อนไปที่ดูบอมหาแดกดีกว่าไอ้เหี้ยอ้าวโอเคผมไม่มีใครเขาชอบหรอกอ้าว
เฮ้ยมันอาจจะมีคนชอบ
เออจะมีคนชอบก็ได้
อาจจะไปทำเอาไปเอาไปทำอย่างอื่นแล้วชอบ
แต่เราเราไม่ถนัด
เปล่า
ใครชอบก็ลองเม้นบอกดูว่าทำเมนูอะไรดี
ใช่
ที่มันจะดีกว่าดีกว่านี้โอเคครับผมชอบคลิปนี้รบกวนหน่อยนะกดไลค์ครับกดแชร์
อ่า
บางคนบอกว่าทำไมคลิปไม่เด้งกดกระดิ่งด้วยเนาะ
ใช่กดกระดิ่ง
กระดิ่งต้องกดด้วยนะ
พอคลิปโอน่าลงปุ๊บนี่มันจะเด้งที่โทรศัพท์เลย
ใช่กดในโทรศัพท์นะไม่ใช่เดินไปลูกบอลไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อผมขอ กดกระดิ่งนะพ่อ
ไม่ใช่ไปไปหน้าบ้านคนนู้นคนนี้นะไม่ใช่ไม่ได้
หลวงพ่อก็ไม่มีกระดิ่งหลวงพ่อมีแต่ละครังนะ
เออก็ใหญ่จัดเลย
อ๋อใหญ่
กระดิ่งใหญ่กดใหญ่อะ
กระดิ่งยักษ์
เอาพูดหน่อยดิพูดพูดพูดไปคลิปให้หน่อย
ก็ฝากติดตามโอน่าด้วยนะครับผมแล้วก็เสื้อสวยๆหาซื้อได้ที่โอน่าช็อปนะครับผมมีหลายลายแล้วก็มีน้ำยาปรุงหนวดด้วย
อ่า
หมดแล้ว
มีมีอีกมีอีกมี
มี มี
มีสติ๊กเกอร์ไลน์
อืม
อ่าแล้วก็
ถอยไปไหนอะ
ถอยไปไหนเรา
ถอยไปตามมันอ่ะ
แล้วก็มีช่องทางติดต่อของพวกเราทุกคนช่องช่องติดตามด้วยครับ
แล้วมึงมีอะไรกูปะ
จะมีปะล่ะ
เอ้ย
สัตว์เลย
ฟันสองเลยฟันสองเลยฟันสองเลยเอาเลย
ฟันสองเลย
ฟันสองเลย เบามากเลย
ไปนะครับไปจริงๆ
เหนื่อยขยี้ให้
สงสารช่างตัดเลย
O H A N A ohana เว้ย O H A N A โอฮาน่าเว้ย